สวัสดีค่ะโรงทาน,นุลหสดเอนตีชน้อยนะคะเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะม,มาซื้อน้ำอ้อยนะคะน้ำอ้อยสดแท้นะคะร้อยเปอร์เซ็นนะคะจะไว้อื่มเองนะคะจะไว้ถวายพระหรือจะเอาไว้แจกนะคะหรือว่าให้ผู้มีบุญเป็นของฝากก็ได้นะคะ Ihina punya kamera untuk sihukal jali ini. Kepala jamahtah kita jaya tegah tianong isulio jantina lasa. Ihuna wonta narajija kamengara jatuh ta salo kepala jati watan. Iya mohita menuh sah sama chat tawi nika bijak sakhe sakta sakhe hon takon jani pekata ni mesukan jati witan. เป็นตุกิปังปะร์เบทวมตังอิมินาปุญญกัมเณนะอินมินาอุทิศเนจจักขะาสระธิเจวะตันปาธานะเจินัเยสันตานีหยธรรมะเยวะนิพพนโตมิมมะสันตุสะพโตเยวะยัตชาโต พันตุนาตาสังกาตุนชะวิลิเยสุเนพุทโธทีเรก็โลนาโถธโมนาโถวัลุตโมนาโถปเจกะพุทโธจะสังโฆนาโถตะโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลับพันตุมาอินีนาเป็นยุกเมนะอุปัชยยาภูมธปะลาอาชาลุยุปกาลา จยากปิยายาสุริโยจันทมาชาตวันตนราปิจักเะมหาลาจะอินเทาจะลกระบาลจเทวตายามวนแต่มนุษยะจำหนชะตาเวริกาปิจักสัพเพสตาสุขีหันตุกุญญจนี้ะกตานีเมีสังขจติวิทางเทนตุขิปังปารเตตวะัง อิม I mean I mean ินาปุญญากรรมนาอิมินาอุทิเศนาจากขีปะหังสุราเบเจวตันปะธานาเจนะเยสันเตนีนาธรรมายาวันพานโตมะมังนาสันตุสะพัทธายวยทัชชาโตพระวีภระวีอุสุจิตตังสติปัญญาสันเลโกวิลิยมนามาลาละพันตุโนกาสังกาตุนจะวิลิเยสุเม ุทโธทีปะวะโลนาโธธัมโมนาโธวะลุตะโมนาโธปะเจตะพุทโธจะสังโฆนาโธตะโลมะมังเตโสตะมานุภาเวน